ข้าวผัดต้มยำทำกินเอง วันนี้คุณพ่อบ้านขอโชว์ฝีมือจ้า เข้าสวนเก็บตะไคร้ใบมะกรูดเองเลยจ้า มาเตรียมวัตถุดิบที่จะใส่ในวันนี้กันค่ะ ควักเอาไส้ปลาหมึกออกแบบนี้ จากนั้นก็มาแกะกุ้งค่ะ แล้วก็เก็บตัวมันตรงบริเวณหัวกุ้งนะคะ รีดออกมาไว้แยกต่างหากแบบนี้นะคะ จากนั้นก็มาหั่นตะไคร้ ใบมะกรูด พริก ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้เลยค่ะ ปลาหมึกเราจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเส้นดำบนหลังกุ้งออก จากนั้นล้างให้สะอาดค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของเมนูวันนี้ ไปกันต่อค่ะ นำปลาหมึก กุ้ง เนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไว้มาลวกคร่าวๆ นะคะ เตรียมกระทะค่ะ เจียวกระเทียมนะคะ เจียวจนกระเทียมหอม จากนั้นก็ใส่มันกุ้งที่เราแยกไว้นะคะ คั่วกับกระเทียมจนได้ที่ จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปคั่วค่ะ พอให้หมูสับสุกเข้าที่นะคะ ก็ใส่ข้าวลงไปผัดค่ะ บี้ๆ คลุกๆ นะคะ ให้ข้าวแตกตัวนะคะ จากนั้นปรุงรสค่ะ ตามด้วยซอสหอย ชูรส พริกเผาค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้และเป็นสีสันของเมนูนี้ คลุกเคล้าพริกเผากับข้าวให้เข้ากัน จากนั้นใส่เครื่องเทศค่ะ พริก ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ผัดจนออกกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งปลาหมึกที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เพิ่มสีสันด้วยการเติมใบโหระพาลงไป จริงๆ ขั้นตอนนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดต้มยำทะเลทำกินเองฝีมือคุณพ่อบ้านจ้า